สวัสดีครับ คืนส่งท้าย 31 ธันวา 65 นะครับ พามาชมบรรยากาศที่บ้านสวนบุษดี นี่หัวหน้าใหญ่ยายทวดยายมนกำลังกินข้าวเลย แซ่บบอ
แซ่บดู
นั่น โอ้ เมื่อคืนอากาศเย็นมาก นี่บรรยากาศตอนเช้ากำลัง อากาศกำลังดีเลยครับ
อากาศกำลังดี ต่างระดับสระบุรี
เมื่อคืน
การจราจร
มีแขกมากางเต็นท์นอนด้วย อากาศดีมาก กำลังเตรียมอาหารเช้ากันนะครับ
กำลังจะกินข้าว
เนี่ยกำลังลุงพรมกำลังจะกินข้าว ยายพีมาจากโนนดินแดง ลุงพรมมาจาก โนนนารายณ์มาจากโนนกันทุกคนเลย <laughs> บรรยากาศคาวบอยคาวบอยนิดนึงเตรียมไว้คืนนี้เข้าดาวกันนะครับ ที่บ้านสวนบุษดี ลงทุนไม่มากเท่าไหร่หรอกดูสายไฟ <laughs> มีสมาชิกเตรียมเข้าดาววันนี้ก็น่าจะสัก10 กว่าคนละมั้ง ถึงบ่ นู่นสมาชิกน้อยก็มีเยอะแยะเลย อากาศกำลังดีครับ นั่งตากแดดไม่ร้อนเย็นสบาย
มาบ่ ไปวัดก่อนบ่
ไปวัด
ไปวัด
ส้มผัก
อาหารเช้าวันนี้นะครับ เช้าวันส่งท้าย ปีเก่า 31 ธันวา นู่น หัวโต๊ะอยู่นู่น <laughs> จ่ายเงินด้วย หลังอาหารเช้าก็เริ่มมาเตรียมอาหารมื้อต่อไปนะครับ นี่ ยายพีกำลัง ตกปลาใช้เบ็ดแบบเขาเรียกเบ็ดแบบโบราณเนาะอันนี้ แบบโบราณบ้านเราใช้ทุ่นลอยธรรมดา นั่นนั่นได้แล้วนั่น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 โอ้ นี่ พูดปุ๊บได้ปั๊บเลย ปลานิลปลานิลน้อยกำลังทำราดพริกอร่อยเลยขนาดนี้ โอ้ นี่ได้แล้วตั้งกี่ตัวแล้วนี่ 4-5 ตัวแล้วอาหารเที่ยงอาหารเที่ยง นี่ อยู่ป่าแต่ตกปลาเก่ง ฝั่งนู้นเป็นยังไงครับพอได้ไหม <laughs> โอ้ย อันนี้ใช้เบ็ดแบบทันสมัยมาก แต่ยังไม่ได้จักกะโต
ได้แต่ไม่ได้สักตัว
<laughs> สู้เบ็ดโบราณของยายพีไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เลย
นี่สภาพน้ำท่วมหลังน้ำท่วมนะครับ คันสระน้ำท่วมมาอยู่ประมาณ3 เดือน โอ้โห ทำไงจะสู้เบ็ดโบราณได้
ไม่ได้ยังไม่ได้เลยวันนี้
<laughs> อ้าวเตรียมเตรียมเตรียม อาหารเที่ยง
ไม่ได้อ่ะ
ตอนนี้เป็นการดวลกันนะครับ ระหว่าง เบ็ดทันสมัยกับเบ็ดโบราณ
ระหว่างป้ากับหลาน
<laughs> นั่นเบ็ดโบราณ ได้ทุก 5-10 นาที เบ็ดแบบทันสมัยชั่วโมงนึงแล้วยังไม่ได้อะไรเลย <laughs> โอ้ย